ครับผมอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่โรงงานชมรมพุทธศาสน์ศิลป์
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็จะมาดูงานการสร้างพระเนื้อผง
น้ำมัน
โดยผงน้ำมันใช่ไหม
น้ำมันโบราณครับ
โบราณย้อนยุค
ร่วมสมัยใช่ครับร้อน
ร่วมสมัยเพราะในอดีตเนี่ยเราก็เจอแต่ว่าผงสีขาว
ใช่ครับ
หรือไม่กับผงดำ
ใช่ครับ
โอกาสที่จะมีสีนู่นสีนี้สีนั้นสีนี้จะไม่มีคนทำในอดีต
ถูกต้อง ใช่
อดีตก็คือผงขาวก็หมายว่าผงพุทธคุณ ผงบัตมังดิทิเจผงตีนสินเหผงมหาราช
ครับ
อะไรแบบเนี้ยก็จะมีมวลสารหลักก็คือปูน
ใช่ ปูน
ปูนกล้วยหอมน้ำผึ้งเฮ้ยปูนกล้วยน้ำว้าน้ำผึ้งน้ำมันตังอิ้วเป็นตัวหลักเป็นตัวประสาน
ครับ ครับ ครับผม
โขกตำทำกดพิมพ์ก็ไล่มาตั้งแต่สมเด็จหลวงปู่ภูภูอะไรก็จะโทนขาวหมด
ใช่ครับ
แต่พอมาถึงช่วงหนึ่งเนี่ยยุคหลวงปู่ทิม
ครับ
หลวงปู่ทิมก็จะมีสีชมพูละ
ใช่ครับ
มีสีชมพูมีขาวมีเหลืองเหลืองเขาว่าว่านดอกทอง
ครับ
ชมพูก็สบู่เลือด
ครับ
ขาวก็ผงพุทธคุณก็ยังถือว่าเบสิกอยู่
ครับ
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่พอมาถึงยุคเราเนี่ยก็จะเริ่มละ เอาง่ายๆอย่างเช่นลายเสือ
ครับ
ลายเสืออย่างหลวงปู่ หลวงปู่โต๊ะหลวงหลวงพ่อแพร
ครับ
หลวงพ่ออะไรศรีสะเกษอะหลวงปู่มุม
มุม
เริ่มเริ่มมีหลากสีละ แต่พอมาในปัจจุบันเนี่ย วิวัฒนาการของการสร้างพระนั้นล้ำหน้าไปไกล
ครับ
เราก็ไม่ค่อยได้จมปักอยู่กับความเดิมๆเพราะเดิมๆก็คือมวลสารก็หายาก
ครับ
อย่างเช่นปูนเพชรปูนขาวปูนเปลือกหอย ตัวเนี้ยช่างโบราณเก่าๆก็ตายหมดสืบทอดมาก็ขาดหายเพราะฉะนั้นชิ้นงานที่ออกมามันก็จะไม่สมประกอบ
ใช่
อย่างเช่นว่าปูนขาวพอมาเข้าน้ำผึ้งพอมาเข้าอะไรเนี่ยถ้าไม่เก่งจริง
ครับ
แห้งปั๊บระเบิด
ใช่
อันนี้ถูกไหมอ่า การผสมเนื้อพระเนี่ยผมต้องบอกให้ทราบก่อนนะครับว่าเขาไม่เข้าน้ำนะ
อ๋อ
ตัวเอกของเรื่องเนี่ยก็คือกล้วยน้ำว้าข้าวสุกบ้างแล้วก็จะมีน้ำผึ้งน้ำมันตังที่เป็นตัวประสานอย่าไปบอกนะโอ้ยอ่อนน้ำเลอะเทอะน้ำเข้าไม่ได้นะจ๊ะจะโขกจากพวกนี้ ปัจจุบันเราก็จะใส่ ตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร
สีก็เราก็เอาสี อย่างเช่นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินสีชมพูอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องมาทำเป็นอ่าเอามาเข้าเป็นผงน้ำมันก่อน
ไม่คือสีตรงนี้มันเป็นสีย้อมขนมหรือว่าสีอะไร
ใช่ ใช่เป็นสีโบราณสีย้อมผ้า
สีสีย้อมผ้านะอ่ะสีย้อมผ้าสีตัวนี้เป็นสีย้อมผ้า
ใช่
แต่มาเข้ากับผงเนี่ยก็ไม่ใช่ผงเปล่าๆผงเปลือยๆจะเป็นผงพุทธคุณของพระโบราณแตกหักเสียหายต่างๆถูกไหม
ถูกครับ
เอามาโขกเอามาตำรวบรวมร้อยร้อยวัดพันวัดที่เอาง่ายๆพระที่ไม่ค่อยมีราคาเนี่ยนานๆจะมีพระมีราคาปนมาด้วยก็มาโขกเข้าสีคือโรงงานเนี่ยต้องถือว่าเขามีความเป็นศาสตร์และศิลป์ของในด้านโบราณวัตถุอยู่เพราะการสร้างพระเราอย่าลืมว่าดีนอกดีในอันนี้สำคัญใช่ไหมวัตถุดิบที่เราจะใช้นั้นก็ไม่ใช่สเปะสปะโอเคซื้อสีย้อมผ้ามาแต่ต้องมาโขกกับผ้าเก่าโขกโขกโขกเอาโทนสีฟ้าโทนสีเขียวโทนสีน้ำเงินโทนสีชมพูหลังจากนั้นเราก็จะถามเจ้าภาพหรือทางวัดว่า
ครับ
คุณต้องการโทนไหนหรือหลากหลายหลากสีประเภทเนื้อก้นคกเงี้ย
ครับ
จะมีแดงขาวน้ำเงินเหลืองปนเปกัน พอออกมาเป็นชิ้นงานแล้วเนี่ยมันโดดเด่นเรื่องการสะดุดตา แต่นี่ผมบอกได้เลยครับการตลาดของเราก็จะอิงต่างประเทศ
อืม
คนจีนไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์มาเลยพวกนี้ชอบ Family Color อ่าครอบครัวสีถูกไหมถ้าขาวขาวทนๆดูแล้วมันก็ คือพวกเนี้ยเขาจะเข้าเข้าไม่ลึกถึงแก่นแท้ว่าวัดระฆังก็เป็นโทนขาววัดเกตบางพรมเป็นโทนขาวเหมือนงาช้างเนี่ยแต่มันเป็นสีที่เราคุ้นตาชินตากันมาเป็นร้อยปีและเป็นมาตรฐานสากลนิยมของพระเครื่องแต่พอโรงงานที่เราวิวัฒนาการหลากสีมาเนี่ย โอเคละใหม่ๆมันก็กระกระเทินกระเทินหน่อยแต่พอสักระยะหนึ่งเข้าฝักแล้วเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นมีตัวอย่างไหมขอตัวอย่างให้ชมหน่อย
มีครับ ตัวอย่างนะก็จะเป็น
ขอตัวอย่างหน่อย
แล้วอย่างวันนี้จะผสมเนื้อให้ดูเลยไหม
อันนี้จะผสมเนื้อให้ดูก่อนป๋า
อ่าขอขอดูตัวอย่างที่ออกมาแล้วดิ
จะผสมเนื้อให้ดูเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวผสมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะผสมก่อนแล้วเดี๋ยวพาดูตัวอย่างที่ที่เสร็จแล้วผสมเนื้อขั้นตอน
เอาได้ได้ได้เดี๋ยวเราดูดูการผสมเดี๋ยวต้องให้พี่อะไรนะ
ขั้นตอน แบงค์
แม็กเดี๋ยว
แบงค์อ่ะ
แบงค์แบงค์แบงค์
แม็กเป็นคนแนะนำเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องนี้แต่ผมพูดถึงดั้งเดิมมาถึงปัจจุบัน
ได้ครับ
เดิม
เป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมให้คุณแม็กรับหน้าที่ครับแจกแจงว่าอะไรยังไงแบบไหนนะครับเชิญเชิญ
ครับ
อันนี้ผสมของ
อ่าอันนี้จะเป็น
อ่า อันนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อทอง
ขุนแผน หลวงพ่อทองรุ่นบูชาครูครับที่กำลัง
ทอง
อ่ะ
จะทำ
วัดบ้านไร่
มาไล่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ซึ่งหลากสี
ได้หลากสีแต่นี้เรา
แล้วทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ โรงงานเราเนี่ย
ตรงลง
ชมรมเราเนี่ยอิสระเสรีกับเจ้าภาพแต่คุณทำแบบเนี้ย
ชมรม
เขาเห็นหมดนะ
ไม่เป็นไรครับเรายอม
คุณ
<laughs>
ยินดีครับ
คุณไม่สงวนสิทธิ์ถูกไหม
ไม่ไม่สงวนครับไม่
ไม่
คุณ
สงวน
สงวนอ่ะ
ไม่กลัวคู่แข่ง
ไม่กลัวครับ
อ่า
อันนี้เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
อ่า
เพราะอย่างเงี้ยถ้าผมเป็นโรงงานผมก็อ่าแม่ลิขสิทธิ์ทางปัญญานี่ไม่ได้สงวนไว้ว่า ช่างตวงวัดอย่างนี้เอาเข้าทางเลย
ไม่เป็นไรครับศึกษาได้ครับ
โอเคนะ โอเคโอเค
อันนี้จะทำเป็นเนื้อใบใบลาน
ไม่ลาน
ใบลานออกสีใบลานออกสีคล้ายๆใบลานเทาอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนผสมคือมีพวกปูนเก่าอันนี้เป็นปูนภูเขาปูนแม่น้ำส่วนผสมแล้วก็มาชั่งตวงใน ปริมาณที่เราต้องการพอเราคลุกเคล้าปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่น้ำผึ้ง
คือมันมันต้องมีมาตราส่วน
มาตราส่วนถูกต้อง
ปูนเท่านี้ผงเท่านี้น้ำมันเท่านี้
เท่านี้ใช่ครับ
แล้วกล้วยใส่ไหม
ไม่มีครับ
กล้วยไม่ใส่อันนี้เราเรายกเลิกไปส่วนหนึ่ง
ไม่มี ยกเลิกไปเพราะว่าเรา
แต่ ตัวหลักก็คือตั้งอิ้วต้องอยู่
น้ำอิ๊วมีครับน้ำผึ้ง
ตองอิ้วนี่น้ำผึ้งนี่มัน
ต้องมี
น้ำผึ้งก็รัดตั้งอิ้วก็ผสานผสม
รับ ประสานไม่ให้แตก
ไม่ไม่ให้แตกไม่ให้ดาน
ห้ามแตกหักต้อง
น้ำไม่มี
มี
มีเหรอใส่ได้เหรอ
ต้องมีครับ ต้องใส่ได้ครับ
เอ้า น้ำมันกับน้ำมันไม่กินกันอ่ะ
ไม่กินแต่ใส่ได้ครับแต่เราใส่ได้
แล้วเรา ใส่เพื่ออะไร
ใส่เพื่อให้ความนุ่มนวลครับเพื่อคือให้เป็นเชื้อน้ำผึ้ง เข้ากัน
ก็พูดง่ายๆคือเอาน้ำเนี่ยเหมือนเข้าไปเป็นตัวแปรน้ำผึ้งให้เจือจางลง
เป็นตัวแปรน้ำผึ้ง เจือจางลงใช่
ขาดความ
เหนียว
เหนียวจัดไป
เหนียวจัด
อ๋อแต่น้ำจำไว้ว่ามันไม่ enjoy กับน้ำมัน
ใช่แต่อันนี้ enjoy เพราะว่ามันเป็นเนื้อยาลูกกรสมัยก่อน
อ๋อ
ที่ใช้น้ำผึ้ง ไม่ให้ใช้กล้วยกับปูน
เพราะสมัยก่อนผมช่วยทางวัดทำพระเนี่ยพอจะใส่แล้วเอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
มันเป็นยุคครับยุคสมัย
เออเพราะสมัยนั้นใส่ไปเขาบอกลานหมดเป็นเป็นลายแห
ถ้าเป็นยุค ใช่ ถ้าถ้าเป็นยุคหลังสองพันห้าร้อยขึ้นมาเนี่ย จะเป็นพวกกล้วยตั้งอิ้วแต่น้ำผึ้งไม่มีละ แต่สมัยหลังสองพันห้าร้อยไปพวกกล้วยตั้งอิ้วในบันทึกของหนังสือบางพรมมีเขียนว่า วุ้นหอยตั้งอิ้วผงไอเจ แล้วก็ น้ำผึ้ง ในบันทึกมีในหนังสือบางพรมแต่สมัยนี้มันไม่มี
เดี๋ยวเราเรามาลองดูนะครับว่าวิวัฒนาการการล้ำยุคของการสร้างพระอะไรต่างเนี่ยเพื่อความสวยงามและความเป็นสิริมงคล
เป็นมงคลใช่ครับ
โดยการมีมวลสารเดิมปนเปผสมอยู่
คนเปิดเบใช่ครับ
อ่าโรงงานนี้ไม่ลิขสิทธิ์ด้วยเพราะอะไรไหมเพราะเขาท้าในใจว่า มึงแน่จริงมึงก็หาผมกูมาดิ เราเข้าใจเราเข้าใจเราเข้าใจ
เอามาคุ
อ่ะผสมค่ะ ตอนนี้เรากำลังผสมเนื้อใบลานใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับ การเผา
เนื้อใบลานนี้เป็นรายการสุดท้ายของพระขุนแผนรุ่นนี้ที่ที่ผสมอยู่นะคะ
สุดท้ายคุณแผนตรงนี้ครับ
มีส่วน
ส่วนผสมหลักอย่างเป็นทางการ
พึ่ง
น้ำผึ้ง
แล้วก็คลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน
บรรยากาศวันนี้นะคะบรรยากาศวันนี้นะคะ ตอนนี้ผสมเนื้อใบลานของ พระขุนแผนหลวงพ่อทอง เนี่ยวันนี้เราโชคดีนะคะได้รับความเมตตา ในการอธิบายตั้งแต่การทำพระรุ่นเก่าของอาจารย์รักศรีเกตนะคะ แดงเคยเจอกับท่านตั้งแต่สมัย น่าจะยังหนุ่มๆกว่านี้
เสร็จแล้วผ่าทาง ผ่าเสร็จ อ่าแล้วไม่เหลือน้ำมัน น้ำมันน้ำมันใส่ยัง
อย่างนี้
ใส่น้ำมันนี่
เราใส่น้ำ
แล้วก็ซอสตรงพึ่ง
ใช้เวลานานแค่ไหน
สามวัน
หมักเนี่ย
หมักนี่สามวัน
สามวัน
ปุ๊บแล้วก็มาตัดไปชิ้นงาน
ตัดเป็นชิ้นงานแล้วเข้าสู่อับกระแทก
ขึ้นขึ้นทรงแล้วก็ย้ำย้ำทรงแล้วก็ฝังเพจฝังตะกรุดอะไรตามภาษาเราแล้วก็รอเนื้อเส้นตัวอีกสามวัน
เหรอ อืม
ก็ถึงปั๊มตัวจริงได้ ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดวัน
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ได้ครับ
ในการหมักเนื้อการปั้นเนื้อเข้าเนื้อ
ใช่ครับ เราดูภาพที่เสร็จแล้วเดี๋ยว
โอเค
นี่เป็นไพ่เสร็จแล้วนี่คือเนื้อ เขียวเหนียวซับ
อันนี้เขียวเดี๋ยวครับ
ใช่ครับ
อันนี้เวลาเวลาเสร็จแล้วเราก็ต้องมา ผึ่งในที่แห้งในในในที่ร่ม
ถูกต้อง ที่ร่มที่ร่ม
ห้ามโดนแดด
ห้ามครับเด็ดขาด
เออโดนแดดนี่มันมีการแตกลานละลาย
มันละลายเพราะเพราะว่าเป็นน้ำผึ้ง
อ่ะไม่แต่พอเซ็ตตัวแล้วจบ
จบเลยครับไม่มีอะไร
เอา นี่นะครับ อันนี้คือสีเดียวนะสีเขียวเนาะ
มีหมดสิบสีเดี๋ยวโชว์โชว์สิบสีเลย
อ่าเอาอันนี้โชว์ทีละสีก่อน
โชว์สี
อันนี้สีแดง
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวที่ให้น้อง
สีแดงสีแดง ท่านใช้เวลาตากหลายวันไหม
ก็เอามาสักสิบวัน
สิบวันเลยเหรอ
ใช่สิบวันเลยเพื่อให้มันเซ็ตตัวอันนี้เป็นเนื้อม่วง
อันนี้ม่วง
ม่วง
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 ม่วง การฝังตะกรุดแล้วก็ฝังแบบนี้นะครับเนี่ย
หลังเพจหลังโค้ดอันนี้เป็นขาวสมเด็จ
อันนี้ขาวเนื้อโทนสมเด็จ
ใช่เนื้อสมเด็จ
ก็จะมีความหนึบนุ่ม
นุ่มครับหนึบนุ่ม
ในตัว
ถ้าไปพักเก่าก็มันหนึบนุ่ม
แน่น แน่นเนียนนะครับค่อนข้างจะเรียบร้อยใช้แล้วก็ไม่ต้องเพราะว่าพะวนว่าจะล่อนจะแตกจะลานเหมือนพระยุคเก่าๆเพราะว่าวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยหลายอย่างนะครับ
ใช่ครับ
คนทำพระปัจจุบันนี้ไม่เหมือนก่อนสมัยก่อนก็หลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่หลวงพี่ให้เด็กวัดช่วยโขกช่วยกันทำทำหาวัตถุใกล้ตัวแต่ปัจจุบันเนี่ย มันเทคโนโลยีมันล้ำไปเรื่อยการทำพิมพ์ทำบล็อกทำเนื้อผสมส่วนผสมจนกระทั่งเป็นชิ้นงานเนี่ย มันจะอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีเลยท่านผู้ชม
อันนี้เป็นเนื้อฟ้า
เนื้อสีฟ้า
ในรายการลุ้นครับ
มีทุกอย่างครับมีหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
ใช่ครับ
ปลุกเสกเมื่อไหร่
นี่ ปลุกเสกน่าจะเป็นเมษา
อ๋อเมษา
ต้นต้นเมษาเนี่ย
ยังพอมีเวลา
ใช่อันนี้เป็นเนื้อเทา
นะครับ
เทาที่เราผสมเมื่อกี้นี้
โอเค ก็ได้เห็นหลากหลายนะครับ
หลังฟ้าป่าป่าป่าหลวงพ่อทองหลังรุ่นแรก
อ่าอันนี้เป็นหลวงพ่อทองรุ่นแรกอ่ะเป็นขุนแผน
รุ่นแรกครับ
ผงน้ำมันรุ่นแรก
รุ่นแรกหลวงพ่อทอง
เป็นผงน้ำมันรุ่น
ผมว่ามันรุ่นแรก
ผงน้ำมันรุ่นแรก
แรกเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าเปิดจำหน่ายเปิดจองประมาณเมษาเนาะ
ปลุกเสก
ปลุกเสกปลุกเสกครับ
ปลุกเสกปลุกเสกแล้วเปิดจองยัง
ใช่ค่ะ เปิดตอนนี้เปิดจองอยู่ค่ะ
ตอนนี้เปิดจองอยู่แต่ปลุกเสกเมษานะครับก็ฝากถึงเพราะหลวงพ่อทองนั้นเป็น ครูบาอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โด่งดังมากอีสานทั้งภาคนี่เขาขึ้นตรงเลยหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ศิษย์เอกสายตรงของหลวงพ่อคูณนะครับอันนี้ถือเป็นขุนแผนรุ่นแรกและทางโรงงานชมรมพุทธศาสตร์ศิลป์เนี่ย เป็นผู้ผลิตโอ้โหถือว่ามีโชคมากได้ทำหลวงพ่อทองรุ่นแรกถ้าอนาคตต่อไปองค์เป็นแสนเป็นไง
โอ้โห
อ่าเหมือนเหมือนอย่างขุนแผนหลวงพ่อทิมนะเอ้ยช่างจุก
สบายเลยหลวงพ่อทองลูกค้าสบาย นั่นจุ
อ่า
โรงงานกำลง
ช่างจื้อช่างอะไรเงี้ยมามาถึงนี่ปั๊บอ๋ออันนี้
ชมรม
ช่างชมรมพุทธศาสตร์ศิลป์อ่าอันนี้นะครับชื่อท่านก็จะฝากไว้
ใช่ครับ
ก็ สวยมากครับผมเห็นตัวจริงแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีใครจองได้จองนะครับถือว่าหลวงพ่อทองก็ไม่ธรรมดานะครับโอเคครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ อันอันนี้ปิดทองแบบว่าเสร็จไม่มี เราทานน้ำเสร็จแล้วจบเลยเพราะว่าน้ำผึ้งมันดูด ออก ใช่ก็คือดูดดูดไปเลย
ที่มีการทำ ของพระขุนแผนเนื้อ